ใครไม่ซ่อมเราซ่อมซ่อมมุ้งลวด .com บริการถึงบ้าน สวัสดีครับ ผมบักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งบริการดีๆ จากมุ้งลวด VR-PRO นั่นก็คือซ่อมมุ้งลวด .com นั่นเองนะครับซ่อมมุ้งลวด .com นะครับเป็นบริการหนึ่งที่ VR-PRO เนี่ยครับเราทำมาได้มาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ เกิดจากว่าลูกค้ามีปัญหาว่าที่บ้านลูกค้าเองมุ้งลวดมีปัญหาเช่น อย่างนี้เป็นต้นเลยนะครับ มุ้งลวดขาดมาได้ทั้งมือเลยนะครับ อย่างตัวมุ้งลวดขาดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กแตก บานพับเสีย แม่เหล็กไม่ดูดหรือมือจับแตกหักพวกนี้เองลูกค้าหลาย ๆ คนบางทีอาจจะคิดว่าเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นบางอย่างซ่อมได้ก็ซ่อมยิ่งยุคสมัยนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด ทีนี้บริการนี้เองเกิดขึ้นมาจากที่ว่าลูกค้าต้องการซ่อมมุ้งลวด แต่ว่าหาช่างมาซ่อมไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ช่างที่ให้บริการในอดีตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ช่างเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าในหมู่บ้านที่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีนะครับทำให้ลูกค้าค่อนข้างจะลำบากในการจะเรียกช่าง หรืออาจจะเรียกช่างได้ แต่ว่าอยากเปลี่ยนแผ่นมุ้งแค่1บาน พอเรียกช่างมาเนี่ยช่างเขาเองเขาก็อาจจะไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่เนื่องจากว่างานมันน้อย ลูกค้าเองก็เกรงใจด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับตอนนั้นก็ได้เปิดให้บริการซ่อมมุ้งลวด .com ขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ ที่เราไปช่วยลูกค้าได้ก็คือว่าลูกค้ามักจะไม่แน่ใจว่าช่างที่เข้าบ้านเนี่ยมีความปลอดภัยมากแค่ไหน เราเองนะครับมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของช่างทุกคนนะครับที่อยู่กับเรา ดังนั้นลูกค้าก็เลยมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยและในเรื่องของความสุภาพเรียบร้อยนะครับสำหรับซ่อมมุ้งลวด .com เรามีบริการหลักๆ ก็คือการซ่อมมุ้งลวดของเรานี่สำคัญว่าไม่มีขั้นต่ำ1บานก็ทำ1จุดก็ทำนะครับแม่เหล็กแตก1ตัวบานพับเสีย1ตัวเราก็ทำหมด แล้วก็บริการล่าสุดอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับก็คือการทำความสะอาดฆ่าเชื้อมุ้งลวดหรือว่า screen cleaning ตัวนี้เป็นบริการที่รับทำความสะอาดฆ่าเชื้อมุ้งลวดด้วยความร้อนมั่นใจได้นะครับว่าเชื้อโรคนี่ตายเรียบ ตัวนี้เป็นบริการที่เดียวและที่แรกของเมืองไทยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อกับมุ้งลวด VR-PRO หรือว่าซ่อมมุ้งลวดก็ได้นะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามความรู้และสาระดีๆ ได้จากมุ้งลวด VR-PRO ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เรา ขอบคุณครับ